ซุปตาร์สาวชื่อดังเผยคุยเรื่องอนาคตกับแฟนไฮโซหนุ่มแล้ว ปังทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก อย่างนักแสดงสาวแถวหน้าเมืองไทย วุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ โดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายด้านในวงการบันเทิงของเธอ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอ ผ่านอินสตาแกรม @VJ วุ้นเส้น ที่ก่อนหน้านี้มีภาพน่ารักร่วมเฟรมแฟนหนุ่มไฮโซดัง นิกธนภูมิกุล แม้จะไม่ได้โพสต์เองแต่ก็พากันฮือฮาไม่น้อยเลย ล่าสุดวุ้นเส้นได้เปิดใจถึงแฟนหนุ่ม อัปเดตเรื่องหัวใจ ตอนนี้รักกันแฮปปี้กับความรักสุดๆ รักกันมากขนาดนี้หลายคนลุ้นเรื่องงานแต่ง สาววุ้นเส้นก็ยอมรับว่า มีคุยเรื่องอนาคตกับแฟนหนุ่มแล้วเหมือนกัน และเมื่อทราบว่าเพื่อนซี้อย่างไอซ์อภิษฎาท้องลูกคนแรกได้ 3 เดือนแล้ว ตนนั้นยินดีมากๆ แต่สำหรับใครที่ลุ้นว่าสาววุ้นเส้นจะมีทายาทตามเพื่อนไปหรือไม่ สาววุ้นเส้นยังไม่รีบเรื่องลูกจ้า รอทุกอย่างพร้อม และปล่อยไปตามธรรมชาตินั่นเองจ้า ขอขอบคุณภาพ VJ วุ้นเส้น ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ